สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ วันนี้ 12 มกราคม 2563 64 นะฮะ เป็นนโยบายว่าจะทำคลิปสั้นๆนะใช้เวลาไม่เกิน 10 นาที พูดคุยสาระเพื่อจะได้นะนำเสนอในโซเชียลมีเดียหลายช่องทาง เนื่องจากว่า YouTube นะครับพบว่ามีการบล็อกกันได้นะ แล้วก็ขึ้นมาเมื่อไหร่ก็นะ <laughs> เรียกว่า พอสดปุ๊บหลังจากนั้นก็ไม่โผล่ที่ไหนนะพี่น้องที่ subscribe อยู่แล้วก็ยังหาไม่เจอ เอาเป็นว่านะเขาก็มีหน้าที่ปิดเราก็มีหน้าที่แก้ไข แต่ว่าเรื่องแก้ไขการบล็อกเนี่ยยังเป็นปัญหาที่ เบานักเมื่อเทียบกับปัญหาของบ้านของเมืองที่เกิดขึ้นวันนี้ ยิ่งเราปล่อยรัฐบาลนี้อยู่ต่อไปเนี่ยเราเห็นว่า นะถ้าเขาอยู่ต่ออีก5ปี10ปีเนี่ยผมเชื่อว่าประเทศไทยเนี่ย จะกลายเป็นอาณานิคมหรือมณฑลหนึ่งของประเทศจีน มันไม่ได้แปลว่าเขาจะมารุกรานเราแบบจะยึดครอง แต่มันหมายถึงอิทธิพลในการตัดสินใจ อิทธิพล ในการลงทุนต่างๆและการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ต่างๆยิ่งโลกทุกวันนี้เนี่ยนะ ถ้าเขามีอิทธิพลต่อรัฐบาลเราเนี่ยนะ คนของเขาจะหลั่งไหลเข้ามาเนี่ย แค่มาเรือนล้านเนี่ยล้านเนี่ยแต่ละคนที่ถ้าล้านคนเข้ามาได้เนี่ยกระจายทั่วทุกจังหวัดเนี่ยพี่น้องคิดดูนะจังหวัดหนึ่งเรามีประมาณไม่ถึง80จังหวัดใช่ไหมครับ ถ้าพลเมืองล้านคนนี่ นะ ก็ ต้องเรียกว่านะเข้ามาในระดับที่ มันมากมายแล้วเขาจะคุมกิจการต่างๆเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้ที่มันจะเป็นไปได้เนี่ยเพราะว่าการเงินการทองของไทยเราเนี่ย มันมีปัญหามากหาเงินไม่ได้แต่หาเรื่องจะใช้จ่ายตลอด นะแล้วไอ้ที่ใช้จ่ายเนี่ยเมื่อรายได้ไม่เข้า แล้วจ่ายเยอะเนี่ยเอามาจากไหน ยืมมา ยืมแล้วมาทำอะไรเพื่อให้ประชาชนพอใจยืมมาแล้วแจก สิ่งต่างๆเหล่านี้แทบไม่ต้องพูดถึง นะเพราะฉะนั้นการขับไล่ ประยุทธ์และคณะเนี่ยนะหมายถึงสวด้วยอะไรด้วยเนี่ย คนที่ประยุทธ์แต่งตั้งรวมทั้งการทำลายผลพวงของเผด็จการที่เขาได้วางไว้ นะ มันจำเป็นต้องทำให้เกิดอย่างเร่งด่วนที่จริงเนี่ยน้องๆคณะราษฎรปลดแอกผมใช้คำนี้รวมนะหมายถึงทุกฝ่าย นะมันหมายถึงราษฎรด้วยหมายถึงนิสิตนักศึกษานักเรียนนะวันนี้กลุ่มแรงงานต่างๆก็ได้กำหนดเป้าหมายว่านะ3ข้อเนี่ยอันดับแรกต้องกำจัดคสช.ใช้คำง่ายๆเลยให้คสช.ไปจากการเมืองทหารออกไปจากการเมือง นะครับโดยเร็วที่สุดเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งเนี่ย โดยเขาเรียกว่าอะไรนะจิตสำนึกเนี่ยก็แปลว่าน้องๆเห็นว่าต้องเอาตรงนี้ออกไป2เนี่ยนะครับเมื่อออกไปแล้วเนี่ยก็คือต้องสร้างชาติใหม่ด้วยการเขียนอนาคตใหม่ของบ้านของเมือง นี่มันคือการเปลี่ยนแปลงที่เป็นไปตามสเต็ปอย่างนี้ แล้วส่วนที่3เนี่ยการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เนี่ยในความเป็นจริงถ้าอำนาจไม่ได้ นะแล้วเขาประยุทธ์ยังอยู่เนี่ยอำนาจเขายาวแน่ เพราะประยุทธ์นี่คือเครื่องมือที่นะดูแลควบคุมอำนาจกลไกทุกอย่าง แล้วจะอยู่ได้มีความชอบธรรมในสายตาของ นะคนที่อยู่ในอำนาจทั้งหมดกลไกราชการก็ต้อง นะสนับสนุนปกป้องสถาบันสถาบันเองก็ต้องการคนเหล่านี้ให้ปกป้องแล้วก็ดูแลผลประโยชน์ให้ นะรวมทั้งหาผลประโยชน์เพิ่มเติมให้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาพึ่งกันไปอย่างนี้ และผมได้พูดถึงนะเจ้าสัวนายทุนทั้งหลายที่เชื่อมกลับไปทางประเทศจีนที่วันนี้จะเอาอะไรมันได้ดังใจหมด นะครับเพราะว่าคุมกับรัฐบาลนะเป็นฐานเดียวกัน นะครับมีอิทธิพลต่อรัฐบาลจะเอาอะไรเนี่ยมันได้หมดโครงการพัฒนาประเทศมันก็ต้องอยู่ในเงื้อมมือเขาหมดเมื่อรู้นโยบายข้างในรู้ข้อมูลข้างในจะไปดักซื้อที่ตรงไหนนะจะสร้างทางไปตรงไหนโครงการใหญ่อยู่ตรงไหนเนี่ยเขาไปดักซื้อไว้หมด ลักษณะอย่างนี้ก็แปลว่า ภารกิจในการจัดทัพของขบวน ประชาธิปไตยหรือราษฎรปลดแอกเพื่อต้องการบรรลุ3ข้อเนี่ยข้อที่3เรื่องสถาบันกษัตริย์ นะครับมันเป็นเรื่องที่จริงๆต้องสู้กันในเชิงข้อมูลข่าวสารทำให้คนไทยเห็น นะครับเพราะว่าผลลัพธ์ที่จะออกมาในเรื่องสถาบันกษัตริย์เนี่ย ถ้าต้องไปลงเอยในสภาเป็นการร่างกฎหมายนะอำนาจในการร่างกฎหมายอยู่ในมือเขาย่อมทำไม่ได้ใช่ไหม แล้วทีนี้ถ้าเราจะ หักดิบเนี่ย ไปสู้กองทัพไม่ได้กฎหมายที่มีอยู่ก็คุ้มหัวอยู่ นะครับแล้วประชาชนจำนวนหนึ่งก็กำลังถูกทำให้ ลุ่มหลงงมงาย นะเพราะฉะนั้นการจัดทัพเนี่ย ให้ดูเป้าหมายเป็นหลักเมื่อเป้าหมายเป็นอย่างนี้แล้วถามว่าเขามีอะไรเรามีอะไรผมได้ย้ำมาตลอดในรายการแต่วันนี้จะทำให้มันสั้นเขามีปืนเขามีกลไกราชการ เขามีกฎหมายนะครับที่เขียนเอาเองก็ได้พิจารณาความตัดสินอยู่ในมือเขาหมด เพราะฉะนั้นอันนี้เรารู้กันละมันเป็น common sense แต่อยากให้รู้ว่าเมื่อจะแก้ปัญหาเนี่ยดูเขาว่าเขามีอย่างนี้ แล้วถ้าเราต้องการจะชนะนั่นแปลว่าถ้าจะเปลี่ยนอะไรเนี่ยสถาบันกษัตริย์มันต้องถ้าจะเปลี่ยนเนี่ยนะ ก็มีสองทางคือทำให้ เขายินยอมแล้วก็ที่สุดแล้วเนี่ยคำยินยอมนั้นมาตราเป็นตัวบทกฎหมายเพื่อที่จะทำให้มันไม่เกิดขึ้นได้อีก10ข้อที่เรียกร้องนะมันต้องสะท้อนอยู่ในกฎหมาย แต่จะเขียนกฎหมายได้ยังไงเมื่อในอำนาจมันอยู่ในมือของเขาและผมได้บอกไปแล้วว่าเขาได้ซื้อใจของสสทั้งหลายในสภาทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลด้วยเงินงบประมาณว่าถ้าอยู่เนี่ยก็มีเงินไปบริหารเป็นหลักร้อยล้านนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ยากที่จะหาใครออกมาร่วมเป็นขบวนทั้งหมด ทีนี้การจัดทัพเนี่ยก็เพื่อให้พี่น้องรู้ว่าการที่เราจะไปต่อสู้เขาเนี่ยเป้าหมายเราก็คือจะต้องสร้าง นะขบวนของปวงชนชาวไทย นะต้องย้ำคำนี้เลยปวงชนชาวไทยปีนี้ถ้าจะชนะเขาได้เนี่ย ปวงชนชาวไทยต้องมาสนับสนุนสิ่งที่เราเสนอ ถ้าต้องการให้ประยุทธ์ออกไปจะด่วนแค่ไหนเนี่ย ก็ต้องถามว่าเราต้องใช้คนเท่าไหร่ ถึงจะทำให้ประยุทธ์ออกไปได้นะหรือถ้ายังไงก็เตรียมไม่ทันทำยังไงก็แล้วนะ ออกไปชุมนุมประท้วงแต่น้องๆมั่นใจถ้าทำได้ก็ดี นะ แต่ว่าแม้กระทั่งการเอาประยุทธ์ออกเนี่ยวันนี้ก็ไม่ง่าย จะใช้คนจำนวนเท่าไหร่แล้วจะออกไปตรงไหน เพราะว่าการป้องกันเขาเนี่ยสุดๆนะ แล้วเรื่องสถาบันกษัตริย์นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะเข้าไปใกล้ไม่ได้เลยนะเขาระวังตัวอย่างมาก นะครับ ก็การจะท้าทายเรื่องสถาบันกษัตริย์หรือว่านะป้อนข้อมูลต่างๆเนี่ยต้องทำอย่างเป็นระบบนะ ทีนี้เมื่อเราดูภาพรวมอย่างนี้เนี่ยการจัดทัพเนี่ย นะครับ จำเป็นต้อง คิดว่านะการจะทำให้ประยุทธ์ประวิตรออกไปเนี่ยคสช.ออกไป นะแล้วอำนาจรัฐบาลเนี่ยมันจบลงไป แล้วถ้าการเลือกตั้งครั้งใหม่ถ้าจำเป็นต้องมีการเลือกตั้งเราก็ต้องไม่ให้คนเหล่านี้กลับมาเนี่ย พี่น้องว่าเราต้องใช้อะไร ไม่ใช่เงินไม่ใช่ปืน ไอ้ประเภทจะไปยึดอำนาจเอากองทัพไปยึดอำนาจมันยากนะมันยาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ในภาพของความเป็นไปได้ นะการต่อสู้ครั้งนี้จำเป็นต้องสะสมกำลังของปวงชนชาวไทยคนไทยทุกหมู่ทุกเหล่าที่เห็นปัญหาที่เข้าใจความจริงนะทีนี้ไอ้ความจริงหรือว่าปัญหาที่ว่าเนี่ย บางเรื่องนะ พูดแล้วมันสูงนะ แต่พูดแล้วก็ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย เวทีของการพูดประเด็นตรงนั้นต้องแยกส่วนออกมาแล้วก็ทำกันอย่างจริงจังทำตรงนั้นให้มันหนักให้มันเป็นระบบแต่ชาญฉลาด ไม่ได้บุ่มบามแล้วก็เอาตัวเองไปอยู่จุดอันตรายวันนี้เขาใช้112เราจะเลี่ยง112อย่างไรหรือจะชนกับ112ไปเลย การขับเคลื่อนในเรื่อง112เรื่องสถาบันกษัตริย์เรื่องข้อมูลต่างๆเนี่ย ทำอย่างนะเป็นระบบทำอย่างแยบยลทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็ นะครับซึมลึก แล้วขณะเดียวกันเนี่ย อันนั้นคือภาพของ <coughs> ทีมงานสร้างฝันนะ ว่าอย่างนี้ก็ได้ ทีมงานสร้างฝันมันเป็นงานระยะยาวต้องใช้การวางแผนต้อง เข้าถึงข้อมูลต้องจัดเตรียมนะซึ่งตรงนี้เนี่ย นะถ้าคิดเป็นส่วนของคณะทำงานตรงนี้เลยเนี่ยนะ ผลิตข้อมูลข่าวสารวางเครือข่ายส่งข้อมูลนะ วิเคราะห์ความเป็นไปได้ต่างๆ คิดในเชิงกฎหมายว่าถ้าจะให้ออกมาเป็นรูปเป็นร่างเพื่อให้มันสำเร็จเนี่ยทำอย่างไรเนี่ยนี่ต้องเป็นคณะทำงานคณะหนึ่งเลย แต่นะ ก็ทำกันไปนะทำกันไป แต่การที่จะไปชนะรัฐบาลเผด็จการเนี่ย มันจำเป็นต้องแย่งมวลชนมา แล้ววันนี้เราได้เปรียบในเรื่องข้อมูลข่าวสาร ว่าถ้าพูดเรื่องรัฐบาลประยุทธ์เนี่ยพฤติกรรมของเขาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผลเสียหายที่เกิดขึ้นกับบ้านกับเมืองวันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวด้านต่างๆเนี่ยกระจายไปเต็มละ แต่ว่าก็ยังมีประชาชนจำนวนมาก นะรู้บ้างไม่รู้บ้างแต่เชื่อว่าถ้าจะขับไล่ประยุทธ์เนี่ยมันมีคนจำนวนมหาศาลแน่นอน แล้วดีไม่ดีถ้าเราเตรียมการให้ดีเนี่ยนักการเมืองในสภาก็ลาออกพอลาออกปุ๊บก็ไม่มีความชอบธรรมก็อยู่ไม่ได้ ผมเชื่อว่าปีใหม่เนี่ยจัดการประยุทธ์ได้ถ้าจะทำจริงนะ เพราะเขาต่อท่ออำนาจเข้ามาแล้วไม่มีฝีมือบริหารประเทศสร้างความเสียหายก็ต้องเชิญออก เชิญแล้วไม่ออกก็ต้องไล่ออก แต่จะทำอย่างนั้นได้การไล่รัฐบาลออกเนี่ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะ ทหารเขาทำก็คือยกกำลังทหารเข้ามาเลยแต่เรามันไม่มีก็ต้องมีทางเดียวคือมีเสียงของประชาชน ที่ผ่านมาเนี่ยเราลองออกไปแล้วนะก็ยังไม่เท่านปช.สมัยที่เคลื่อนไหวประสบความสำเร็จ แต่นปช.ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จเพราะไปชุมนุมประท้วง เพราะนั้นนะโจทย์ของเราก็คือว่า ถ้าต้องการให้ประยุทธ์ประวิตรต้องออกไปให้รัฐบาลนี้จบสิ้น แล้วก็ไม่ให้กลับมาได้อีกเนี่ยจะทำอย่างไรนี่เป็นโจทย์ แต่โจทย์เนี้ยบอกได้เลยว่าจะตอบได้ด้วยการที่ทำให้สถาน นะ ขบวนมันกลายเป็นขบวนปวงชนชาวไทยจริงๆนะครับมีความชอบธรรมที่จะไล่เพราะอำนาจของประชาชนเนี่ยโดนยึดไปหมดทั้งนิติบัญญัติบริหารตุลาการนะการเลือกตั้งมันเป็นแค่การฟอกตัว เมื่อเราสรุปได้อย่างนี้นะ สิ่งที่เราต้องวางแผนเลยก็คือในปีนี้ ทำอย่างไรให้เกิดขบวนประชาชนนะมากที่สุดในเชิงจำนวนถ้าต้องหลุดนะไปถึงการเลือกตั้ง2ปีข้างหน้าพรรคเหล่านี้จะต้องไม่กลับมาอีก นะ แล้วการขับเคลื่อนให้เกิดประชาชนเยอะๆเนี่ย เนื้อหาสาระเนี่ยนะมันมีประเด็นต่างๆที่เราสามารถจะดึงคนเข้ามารับฟังได้โดยที่ เขาไม่กลัว ตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญนะบางคนบอกว่าไปลดไม่ได้ลดครับ ประเด็นสถาบันกษัตริย์เนี่ยทำอีก track หนึ่งผมได้แนะนำไว้แล้วให้ไปอีก track หนึ่งเพียงแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาถ้าแยกกันก็โดนเขาสลายนะ อานนท์ เพนกวินก็จะเข้าปิ้ง วันนี้เมื่อรวมกันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเนี่ย ไม่ได้แปลว่าเมื่อแยกเป็นส่วนของสถาบันกษัตริย์แล้วเนี่ยนะ มันจะทำให้ขบวนนี้อ่อนแอเพราะทั้งหมดก็ไปช่วยกันได้แต่เนื่องจากประเด็นนั้นมันเป็นประเด็นล่อแหลมเนี่ยจะมีวิธีการอย่างไรทำให้มันเป็นสิ่งที่ไม่ล่อแหลม พูดแล้วนะมันพูดได้แล้วให้มันกระจายไปทั่วสังคม แต่ขณะเดียวกันมันควรจะมีอีก track หนึ่งซึ่งเป็น track ที่มันปลอดภัยนะประชาชนทั่วไปเขาเข้ามาได้ปัญหาบ้านเมืองเนี่ยมันควรจะมาเรียนรู้ร่วมกัน แล้วผมได้แนะนำการสร้างสภาประชาชน อยากจะฝากน้องๆทั้งหลายนะนักการเมืองทั้งหลายผู้มีอิทธิพลในประเทศไทยทั้งหลายรวมถึงพี่น้องที่อยู่ทั่วโลกเนี่ย จงรวมตัวกันท่านมีเท่าไหร่ท่านรวมตัวไว้ก่อน ถ้าทุกคนที่ฟังผมอยู่เนี่ยรับประเด็นไปว่าเราจะรวมกันเนี่ย แล้วนะที่สุดแล้วเนี่ยวันนี้เราแทบจะพร้อมละ เพราะว่าสสนะฝั่งก้าวหน้าเรานี่ก็มีตัวแทนประชาชนทุกจังหวัดอยู่แล้วนะ ยังไงก็ต้องมาอยู่ด้วยกันน้องๆเยาวชนทั้งหลายเนี่ย นะมีสายสัมพันธ์เชื่อมกับกลุ่มต่างๆนะที่เป็นนักกิจกรรม NGO กลุ่ม แรงงานนะ แม้กระทั่งกลุ่มคนเสื้อแดงนะซึ่งวันนี้ก็ไม่มีหัวละ แล้วเขาจิตวิญญาณประชาธิปไตยเนี่ยเขาเห็นด้วยกับข้อเรียกร้อง3ข้อแน่นอน ถ้านะขับเคลื่อนประเด็นสถาบันกษัตริย์อย่างมีนะชั้นมีเชิง อย่างจริงจังแล้วก็หวังผลเนี่ยมันคงจะต้องไกลกว่าเรื่องของ นะประยุทธ์ประวิตร คือต้องเอาอำนาจจากประยุทธ์ประวิตรมาก่อนเมื่อมีอำนาจแล้วทุกอย่างมันจะไหลไปตามเกมของมันแล้วยิ่งได้สสรมาอยู่ในมือประชาชนจะเขียนกฎหมายเนี่ยนี่มันคือการสร้างความชอบธรรมตามหลักการประชาธิปไตยมันถูกนะแล้วคนจะไหลเข้ามา แล้ว ถ้าต้องการให้คนมาร่วมกันเช่นเป็นสภาประชาชนอะไรทั้งหมดอย่างเงี้ย ก็ต้องใช้วิธีการแบบแอมเวย์นั่นแหละนะ คือในแต่ละจังหวัดให้มีคนคุมนะแล้วให้คนคนนั้นก็ ไปสานต่อในระดับอำเภอตำบลหมู่บ้าน แล้วมันเกิดขึ้นการเกิดขึ้นช่วงแรกๆไม่จำเป็นต้องมีเป็นแสนเป็นล้าน เริ่มต้นที่10 20 30 100 200 500นะครับแล้วถ้าเป็นแบบแอมเวย์เนี่ย นะจาก10เนี่ย มันจะกลายเป็น100นะแต่ละคนเนี่ยไปหามาให้ได้10จาก100มันก็จะกลายเป็นพันพันก็กลายเป็นหมื่น นะหมื่นก็กลายเป็นแสนแสนก็กลายเป็นล้านถ้าจังหวัดละล้านเนี่ยนะ <laughs> มี77จังหวัดนี่ก็เกินพลเมืองแล้วจังหวัดหนึ่งเนี่ยนะจริงๆได้สักแสนคนเนี่ย นะครับ มันก็เกินพอแล้วสำหรับการขับเคลื่อนจะทำอะไรที่เป็นเรื่องเป็นราวเช่นว่า ไปเรียกร้องเลยว่าประยุทธ์คุณออกไปได้แล้วพอได้แล้ว เราไปแบบสันติไม่ต้องไปบุกไปรุกอะไรเลยนะ ถ้าจังหวัดละแสนเนี่ยนะครับ นะ10จังหวัดก็คือล้านหนึ่ง70จังหวัดก็7ล้าน คน7ล้าน8ล้านเนี่ยถ้าไปอยู่ที่กรุงเทพเนี่ย ผมเชื่อว่าไปไม่เป็น ถ้ายินยอมพร้อมใจกันจะทำกันจริงๆเนี่ยจำนวนแค่นี้เราทำได้ไหมถ้าทำได้เนี่ยผมเชื่อว่ายังไงประยุทธ์ประวิตรก็ต้องยอมในประวัติศาสตร์เมืองไทยแล้วเนี่ยมันไม่เคยมี นะในยุคที่เราเห็นกันเนี่ยไม่เคยมีการขับเคลื่อนมวลชนระดับที่เป็นหลัก นะล้านจริงๆนะผมว่าไม่มี นะ ทีนี้ในการขับเคลื่อนเนี่ยก่อนจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยมันต้องมีการสร้างความเข้มแข็งในระดับจังหวัด นะ มันเข้มแข็งเนี่ยในแง่ว่าจำนวนคนมันมีจริงๆแล้วนั่นคือเรื่องปริมาณนะครับ แล้วมันจะต้องสานสอดกันในลักษณะที่ในเชิงคุณภาพเนี่ยสามารถจะทำงาน นัดหมายกันได้ในจังหวัดมีพลังจริง นะครับซึ่งเนี่ยถ้าไม่เริ่มต้นไปปลูกเอาไว้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้ว เมื่อได้จังหวัดแต่ละจังหวัดตอนแรกไม่ต้องสมมูลเอาหัวมาก่อนเนี่ยแล้วมารวมกันตรงกลางเนี่ย นะครับแล้วมีการจัดการให้มันเกิดกิจกรรมสารนะแรงกัน แล้วในยุคที่โควิดมันระบาดเนี่ยทำได้โดยการใช้โซเชียลมีเดีย นะครับ คือผมเนี่ยมันอยู่ต่างประเทศนะ เพราะฉะนั้นก็จะช่วยรวบรวมอะไรให้นะแต่ว่าใครก็ตามที่มีความคิดเดียวกันเนี่ยท่านทำของท่านไปด้วยนะ ทำองค์กรของท่านแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มันจะมีเป็น10 20 30 กลุ่มเนี่ย มันต้องเอามารวมกันเป็นปวงชนชาวไทยก็คือเป็นสภาแห่งชาติ ซึ่งสภาแห่งชาตินี้ก็อย่าได้เข้าใจผิดว่าเราจะไปแข่งเป็นสภาอะไรจริงๆจังๆนะ เราไม่มีสิทธิ์ตามกฎหมายแล้วเราก็ไม่อยากจะไปอยู่ใต้กฎหมายว่าบังคับต้องอย่างนั้นอย่างนี้เราแค่เป็นการรวมตัวสานมือกันไม่ต้องใช้คำพูดใหญ่โต นะครับทำเป็นกุศโลบายรวมตัวกันให้ได้ นะครับแล้วหลังจากนั้นนะหลังจากรวมตัวกันได้เราจะรู้ว่าเมื่อรู้ว่าเป็นเครือข่ายเนี่ยทำอะไรส่งข่าวกันไปแป๊บเดียวมันไปถึงหมดทั่วประเทศ นะครับนี่อยากจะฝากไว้อย่างนี้นะ ส่วนรายละเอียดในการจะทำอะไรเนี่ยเชื่อว่า ขบวนที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย คงจะมีศักยภาพที่จะทำ นะครับผมเองก็จะทำในส่วนที่ผมบอกไว้แล้วแล้วก็จะหาช่องทางทำเสริมแล้วท้ายที่สุดแล้วเราก็มารวมกัน แล้วในวันที่นะ เราได้ประชาชนเต็มแผ่นดินแล้ว นะครับนักการเมืองพรรคฝั่งที่ ต้องการประชาธิปไตย นายตำรวจนายทหารที่ในจิตสำนึกเขารู้ดีว่าประเทศชาติไปต่ออย่างนี้ไม่ได้ นะครับ แล้วเราจะต้องมาช่วยกันนะเมื่อจัดทัพแล้วนะมีเต็มแผ่นดินแล้วเนี่ย นะ คณะที่ทำงานตรงกลางเนี่ยเวลาจะคิดจะทำอะไรมันจะไปได้ไกลกว่าไม่ใช่แค่เป็นการนะเรียกว่าทำกิจกรรมไปม็อบแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยถ้ามองในแง่การปฏิวัติแล้วมันเป็นเรื่อง แค่เป็นการจุดประกายเริ่มต้นนะเป็นการเริ่มต้นแค่นั้นเอง จอด้านความคิดทำให้เกิดหลอมรวมกันเป็นเอกภาพทางความคิดแต่ถ้าจะทำให้ความคิดนั้นมันกระจายไปจนเกิดพลังเต็มแผ่นดินและนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงได้นั้นต้องมีการจัดการเพิ่มนะที่ผมจัดรายการมาตลอดตั้งแต่ ช่วงหลายปีมาเนี่ยก็พยายามจะให้มาถึงจุดนี้ แล้ววันนี้นะครับมันเริ่มมีตัวมีตนเริ่มมีขบวนนำมีคนที่ประชาชนให้ความศรัทธา นะครับ พร้อมจะตาม นะผู้นำนี่คือคนที่พูดอะไรแล้วทำอะไรแล้วมีคนตาม นะสำหรับผมเองนี้นะครับก็ยังมีข้อจำกัดอยู่หลายเรื่องนะครับทั้งโดนปิดกั้นทั้งอะไรทั้งหมดนะทั้งประวัติการต่อสู้ที่เป็นมาเนี่ยคนกลัวมั่งอะไรบ้างนะ วันนี้คุณน้องทำได้แต่ให้ย้ำว่าด้านที่จะเป็นการแยกทำในสิ่งที่มันปลอดภัยข้างบนเนี่ยอย่าได้คิดว่ามันหน่อมแนมนะครับ งาน เวลาเขาจัดทัพเนี่ย ทัพหน้าก็รับงานเสี่ยงหน่อยบุกทะลุเข้าไปทะลุทะลวงไปในสิ่งที่ไม่รู้ แต่ทัพใหญ่เนี่ยเขาจะลงไปเนี่ยก็ต่อเมื่อได้รู้ว่านะเป็นจังหวะที่จะต้องเอาชัยชนะอย่างนี้เป็นต้น นะครับมันมีนะพลธนูพลม้านะอันนี้หมายถึงกลศึกมันเป็นอย่างนั้น นะครับของเราเนี่ยพอมีคณะมีบุคคลมีตัวแทนอะไรแล้วเนี่ย มาแบ่งงานก็ได้ด้านข้อมูลข่าวสารนะใครจะเป็นคนผลิตใครจะเป็นคนจัดส่งนะครับ ฝ่ายในเรื่องของการวางแผนนะอะไรเงี้ย บางส่วนต้องอยู่รับบางส่วนก็ดำเนินการเปิดหน้าตัวแทนจังหวัดเนี่ยจะทำยังไงแล้วเราไม่จำเป็นต้องไปบอกเขาหรอกว่ามีใครอยู่ที่ไหนบ้างนะแต่ขอให้มันมีแล้วพัฒนาได้ให้มันเติบโตที่ตัวเองได้ ถ้าอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเราไม่ได้คิดไปคิดร้ายว่าต้องฆ่าประยุทธ์ต้องไล่เขี่ยไล่นะไล่เหยียบมันให้ตายอะไรเงี้ยไม่ใช่ นะครับเราในส่วนที่เป็นเกมเปิดเนี่ยต้องพูดด้วยภาษาลีลาท่วงท่าเนื้อหาสาระที่เอาชนะคนได้ นะครับชนะใจคนได้แล้วไม่เป็นพิษเป็นภัยแล้วดึงคนมาร่วมให้เยอะที่สุดเร็วที่สุดแล้วสารต่อสารเป็นองค์กรนะในเชิงคุณภาพให้มันเกิดประสิทธิผลสูงสุด แล้วนะถ้าเรามองว่า เราไม่สามารถจะปล่อยให้เผด็จการเนี่ยสืบทอดอำนาจไปได้ยาวนานเนี่ยประชาชนต้องยึดอำนาจคืนนะครับโดยเร็วที่สุด แล้วปีนี้สมควรจะเป็นปีที่กำหนดให้มันจบ ในปีนี้สำหรับคสช.นะครับฝากไว้แค่นี้ส่วนอื่นๆรายละเอียดนะครับไปคิดแตกหนอกันถ้ามีคำปรึกษาใดๆนะครับผมเปิดสายไว้ตลอดนะครับยินดีพูดคุยกับทุกฝ่ายแล้วปีนี้ ผมภาวนาตัวเองแล้วว่าจะนะเป็นตัวช่วยประสานนะครับ เขาเรียกเป็น catalyst นะครับเป็นตัวที่ช่วยหล่อลื่นทำให้มันเกิดปฏิกิริยาแล้วก็ทำให้เกิดผลแต่ผลต่างๆมันจะเกิดขึ้นมันอยู่ที่พี่ๆน้องๆทั้งหลายที่ อยู่หลายๆที่นะครับผมจะรวบรวมมิสนะเดี๋ยวจะประกาศชัดเจนขึ้นนะพี่น้องคนไหนเมืองไทยไม่สะดวกใจยังไงนะเวทีข้างนอกเนี่ย นะพี่น้องที่อยู่ตามประเทศต่างๆทั่วโลกก็พร้อมจะช่วยเหลือ นะครับก็ นะขอให้พวกเราทำงานกันอย่างจริงจังด้วยความเชื่อมั่น อย่าลืมนะครับ ต้องทำเป็น2 แทร็กส่วนที่เรื่องสถาบันกษัตริย์เนี่ยจะมารวมกันตรงนี้ก็ได้ในตอนหลังนะหรือเวทีที่พวกเราพูดกันในเวทีประชาชนถ้านะทำในรูปแบบกิจกรรมที่มันเปิดแล้วนะมันมีวุฒิภาวะพูดได้อะไรได้แล้วเนี่ยก็เอามาเพราะที่สุดแล้วท้ายที่สุดแล้วมันต้องเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ แต่ว่ากิจกรรมที่ทำให้ประชาชนเข้ามาร่วมได้ด้วยความสบายอกสบายใจ นะครับควรจะออกมาในแนววิชาการแนวนะจิตอาสาของประชาชนนะ แนวสร้างสรรค์สังคมสร้างสรรค์จิตสำนึกนะแนวบันเทิงแนวบวกนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งมันมีพลังโซเชียลมีเดียวันนี้นะ เราก็จะได้เห็นนะว่านะสาวนะ ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งที่สามารถจะไปสร้างกระแสว่าเนี่ย นะความเหลื่อมล้ำในเชิงโอกาสเนี่ยมันสูงมากแล้วก็ยังมีคนออกมาต้านนะบอกว่าไฟฟ้าเนี่ยไม่ใช่ความจำเป็นนี่ก็นะตลกนะครับมันตลกแต่ว่าเนี่ย สังคมก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันขึ้นมันกลายเป็นประเด็นนะครับแล้วพี่น้องที่ อยู่ในหุบเขาต่างๆก็จะได้รับความสนใจแล้วก็หวังว่าจะได้รับโอกาสในส่วนที่เขาควรจะได้หลายๆส่วน นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับให้กำลังใจทุกท่านนะครับ สู้กันต่อไปนะครับแต่ว่าเราไม่สักแต่สู้นะปีนี้นะต้องสู้แล้วนะครับ คืบหน้าไปอย่างดีที่สุดเร็วที่สุดแล้วมีคุณภาพแล้วก็มีประสิทธิผลในที่สุด อย่างแท้จริงนะครับบุญรักษานะครับสวัสดีครับ